สวัสดีครับ พอดีทำงานนะครับ เพิ่งมีเวลามาตอบนะครับเรื่องถามเมื่อกี้เนี่ยครับคำถามที่พี่ถามว่า ไก่ของเราเนี่ยอายุดีแล้วจน สิบห้าสิบหก เดือนแล้ว แต่ว่ามันเพิ่งจับมาเลี้ยงครั้งแรกนะครับ อายุดีแล้วนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเขามีไฟมาแล้วแล้วก็หลุดแซมนะครับ มาหลุดมาหลุดแซมเต็มอย่างนี้นะครับ ตามที่ผมเข้าใจผิดไอตัวที่เคยมีไฟเนี่ยก็คือหลุดจนอายุ ขนเต็มมานะครับ ก็คือหลังจากขนเต็มมาเนี่ยก็มาซ้อมครั้งแรกอย่างนี้นะครับผมกับตัวของเราเนี่ยยังไม่เคยเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กเลยจนมันแซมอายุดีแล้วถึงเอามาเลี้ยงครั้งแรก แบบนี้ก็คือซ้อมได้ครับ ซ้อมได้ปกตินะครับ อายุเดียวกันนะครับ เพราะว่าไก่ที่มันเคยได้ไฟมาพอมันแซมมามันก็ต้องนับศูนย์ใหม่นะครับ นับศูนย์ใหม่ บางตัวแซมแซมเต็มมาไม่มีสภาพก็มีนะครับนะครับ ก็มีค่าเท่ากันนะครับ อยู่ที่การเลี้ยงดูบางทีไก่ขังแซมในสุมเนี่ยก็ไม่มีแรงนะครับ ไก่ที่ปล่อยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีแรงกว่านะครับ ทีนี้ การเช็คนะครับ ถ้าใหม่ๆเช็คได้นะครับ แต่ว่าถ้าไก่ที่เราอายุดีแล้วนะครับ อายุดีแล้วลูกแซมแล้ว ถ้าเราจะมาซ้อมกับไก่ที่เขาเลี้ยงแล้วก็ต้องเป็นไก่หนุ่มนะครับ เราจะได้อายุหน่อยอย่างนี้นะครับ ผมแบกกัน เราจะได้อายุเขาจะได้แข็งอย่างนี้นะครับ ผมก็แบกกันดูสู้ไม่ได้ก็จับออกนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังไม่เคยเลยอายุดีเนี่ย ถ้าเราไปตีกับไก่ที่อายุดีแล้วแข็งแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเสียมีสูงนะครับ ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ก็นะครับ ถ้ากรณีที่ถามมาคือถามว่าถ้าใหม่ต่อใหม่อายุเดียวกัน ตัวหนึ่งไม่เคยเลี้ยงกับตัวหนึ่งเคยมีไฟซ้อมได้นะครับ เพราะว่าไก่ซ้อมนะครับ สู้ไม่ได้ก็จับออกนะครับ ถ้าสู้ได้ก็ได้ สิบ นาที สิบห้า นาทีก็ดูสภาพนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าไก่แซมนะครับ ไก่แซมหรือไก่ถ่ายเนี่ย มันเลี้ยงยากนะครับ ไก่แซมอาจจะเลี้ยงไม่ยากแต่ถ้าไก่ถ่ายขนมาเนี่ยปีสองเนี่ยบางตัว บางตัว ถ่ายเต็มมานี่ไม่เก่งเลยนะครับ ความเก่งหายหมดเลยนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ เป็นเป็นเป็นประจำนะครับ ก็คือว่าพอถ่ายเต็มมาเนี่ยฝีมือหายหมดเลย แบบตีพันร้อยก็ไม่ได้ มีมีเป็นเรื่องปกติ บางตัวถ่ายออกมาแล้วยิ่งเก่งขึ้นนะครับ กระดูกดีขึ้นแทงเจ็บขึ้นนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ ก็